สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro เจ็ดห้า ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ เป็นการดูดวงให้กับชาวราศีมีน ลัคนาราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม มีนาถึงวันที่ สิบสอง เมษายน เป็นการดูดวงของเดือนเมษายนค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับชาวราศีมีน ชาวราศีมีนในเดือนเมษายนนี้บอกว่าคุณนั้นเจอปัญหาอุปสรรคมากมาย คุณได้แก้ไขปัญหาอุปสรรคมากมายในชีวิตของคุณ ชีวิตคุณมันพังทลายในในช่วงชีวิตที่ผ่านมามากๆ และคุณรู้แล้วว่าปัญหาทุกอย่างคุณพยายามขจัดมันเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที แต่คุณไม่เคยที่จะหยุดแก้มันนะคะ คุณยังแก้ค่ะ แต่ตอนนี้คุณขอพักวางมันก่อน ให้ปัญหาต่างๆนั้นคลายลงไปบ้าง แล้วคุณขจัดไปทีละเรื่องทีละสิ่งทีละเปราะ คุณจะเลือกแก้ปัญหาได้ทีละข้อทีละชั้นทีละทีละอย่างไปค่ะ เพราะคุณรู้ว่าปัญหาทุกอย่างมันถาโถมเข้ามา แล้วคุณวิ่งชนก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร คุณรู้แล้วว่าประสบการณ์ชีวิตของคุณที่คุณวิ่งชนปัญหานั้นทำให้คุณทุกข์ ทำให้ทำให้คนข้างหลังของคุณเจ็บปวดไปด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะหยุดและตั้งสติและคิด และก็ค่อยๆแก้ปัญหาทีละอย่าง และคุณจะรู้แล้วว่าปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้และมันมีทางออก ถึงแม้มันจะมากมายขนาดไหน คุณก็พร้อมแก้ แต่ว่าคุณต้องขอเวลาและโอกาส คุณจึงเลือกที่จะหยุดพักและแก้ไขมันทีละข้อทีละชั้นทีละอย่างทีละสิ่ง เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสแล้วค่ะ เดือนเมษาเนี่ยคุณตั้งใจเลยค่ะว่าคุณจะแก้ไขปัญหาอันไหนที่มันใหญ่ที่สุด คุณแก้ไปแก้ให้สำเร็จ และคุณแก้ได้ค่ะ คุณมีน คุณแก้ได้เพราะคุณเป็นคนที่มีความตั้งใจดี คุณพร้อมที่จะแก้มัน แต่บางสิ่งบางอย่างปัญหานั้นมันก็ใหญ่เกินตัวของคุณ คุณต้องขอเวลาขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้าง คุณต้องปรึกษาคนรอบตัวคุณบ้างนะคะ ดูว่าเขามีอะไรที่สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกัน บางอย่างคุณต้องพูดค่ะ ไม่ใช่หยุดอยู่กับตัวคนเดียว แล้วก็เผชิญปัญหาคนเดียว ต่อไปนี้คุณหันกลับมานะคะ ดูคนรอบๆตัวคุณ ดูคนข้างๆคุณว่าเขาพร้อมที่จะเคียงข้างคุณ คุณลองมองดีๆค่ะ มันจะมีคนอยู่เคียงข้างคุณอยู่เสมอ อย่างน้อยก็เป็นครอบครัวของคุณแหละค่ะ ลองคุยปรึกษากัน รับรองว่าสิ่งดีๆเหล่านั้นน่ะ คุณจะได้คำตอบจากเขาเหล่านั้นเหมือนกัน คุณจะมีโอกาสได้มีแสงสว่างนำทางให้คุณออกจากปัญหาเหมือนกัน และเมื่อคุณกล้าที่จะเผชิญปัญหา ปัญหาก็จะมีทางออกให้คุณเสมอค่ะ และเมื่อคุณสามารถก้าวผ่านปัญหานี้ได้ ชีวิตคุณจะมีความสุขค่ะ คุณมีน คุณมีความสุขแน่ค่ะ เดือนเมษายนนี้ ชีวิตของใครบางคน ที่ไม่เคยกลับไปหาครอบครัวเลย กลับไปหาครอบครัวนะคะ เดินเข้าไปคุยกัน แล้วคุณจะมีความสุข คุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่สุขที่สุดก็คือครอบครัวนี่แหละค่ะ บางคนอาจจะไม่มีใครเหลือใครเลย มีแค่พี่ แค่น้อง หรือแค่เพื่อน เพื่อนก็คือครอบครัวได้ค่ะ เพราะเขาคือคนที่ใส่ใจเราที่สุด คุณจะมีความสุขในเดือนเมษายนนี้แล้วนะคะ คุณมีน ลองคุยกันค่ะ ลองมีใครสักคนที่คุณไว้อกไว้ใจที่สุด ว่าเขาเป็นคนที่คุณเชื่อมั่นว่าเขาจะเป็นคนที่รักคุณจริง และไว้ใจได้ที่สุดเข้าไปหาเขาแล้วคุยกัน และชีวิตสิ่งดีๆของคุณจะเกิดขึ้นในเดือนเมษาค่ะ คุณจะมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น คุณจะสุขกายสบายใจขึ้น คุณจะสดชื่นอ่ะ คุณจะไม่เคยรู้สึกแบบนี้ว่า เออ ความสดชื่นมันเป็นอย่างนี้นี่เอง คุณห่างหายกับความสดชื่นมานาน เพราะคุณทุกข์เหลือเกินกับปัญหาที่คุณเจอ แต่ต่อไปนี้นะคะ เดือนเมษาเนี่ย คุณจะสดชื่นแล้วค่ะ คุณจะไม่สนใจกับปัญหาที่มันเล็กๆน้อยๆละ คุณจะเข้าใจแล้ว คุณควรจะเก็บเกี่ยวความสุขในวันปัจจุบัน เพื่อจะมุ่งสู่ความสำเร็จ ไอ้ความทุกข์ที่คุณเคยเจอที่คุณไม่เคยเงยหน้ามาดูเลยว่าความสุขมันคืออะไร ต่อไปนี้คุณเงยหน้าขึ้นมาดูนะคะ ความสุขมันมีกับคุณแน่นอนค่ะ ใครที่เขารู้สึกเอาเปรียบคุณ รู้สึกมองคุณในแง่ร้าย แล้วทำให้คุณทุกข์ คุณเผชิญหน้าค่ะ คุยกับเขา อธิบายกัน ปรึกษากันว่าสิ่งนี้เราทำไปเพราะอะไร เหตุผลอะไร คุยกันค่ะ รับรองค่ะ ทุกคนมีเหตุผลที่จะบอกกันเสมอ แล้วสามารถแก้ไขได้ เขาจะรับฟังในแบบไหน มันแล้วแต่เขา ขอให้เราได้พูดได้อธิบาย ใครที่เขามากดดันคุณ ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด คุณจงกล้าเผชิญหน้าและคุยกับเขาค่ะ และคุณเป็นคนเก่งที่กล้าที่จะยอมรับ และทำในสิ่งที่ถูกต้องที่ดี ถ้าอันไหนที่ปรับปรุงได้คุณจะทำทันที และคุณพร้อมที่จะลุยทำในสิ่งที่ดี เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนเก่งพอค่ะ คุณมาถึงทางเลือกแล้วนะคะ คุณ คุณมีน คุณมาถึงทางเลือกว่าคุณจะเลือกไปทางไหนแล้วค่ะ คุณจะเลือกเผชิญปัญหา และ สู้ตัวคนเดียว หรือคุณจะเลือกที่จะหันหน้ามาคุยกัน หรือคุณจะทำอะไรที่คุณเลือกที่ว่าคุณจะก้าวไปและเป็นสิ่งที่คุณพอใจที่สุด คุณถึงทางเลือกแล้วนะคะ เดือนเมษายนนี้คุณมีโอกาสเลือกแล้วค่ะ หรือใครที่รอคอยเงินอยู่ หรือต้องหมุนเงิน คุณก็มีเงินเข้ามาค่ะ คุณต้องหมุนเงินสารพัดเลย แต่คุณมีเงินหมุนค่ะ คุณมีเงินหมุนเข้ามา แต่ถ้าใครมีปัญหาเรื่องชีวิต เรื่องอะไรที่มันซับซ้อนที่มันรู้สึกว่าสับสนอยู่ในใจ คุณเข้าไปคุยค่ะ แล้วคุณจะแก้ปัญหาได้ คุณมีทางเลือกเสมอนะคะ ถึงแม้คุณจะมีความกังวล ความกลัว คุณก็ จะผ่านไปได้ค่ะ เพราะคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนที่มีความศรัทธาในความดี คุณเชื่อมั่นในความดี คุณเชื่อมั่นว่าตัวคุณเองมีความตั้งใจดี เพราะฉะนั้นคุณ กล้าเข้าไปพูดก็ไปคุย ปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายลงไปค่ะคุณมีน และคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆค่ะ จะมีคนให้โอกาสคุณ ต่อไปนี้คุณจะออกมาสู่โลกภายนอกแล้วนะคะ คุณจะไม่จมปักอยู่กับปัญหาต่างๆแล้ว คุณมีน คุณจะเป็นคนที่เปิดโลกแล้ว คุณจะสบายอกสบายใจขึ้นค่ะในเดือนเมษาเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าไอ้ความกลัวที่คุณกลัวเนี่ย ไม่รู้คุณจะกลัวไปเพื่ออะไร คุณรู้เลยว่าเออ สิ่งที่เรากลัวเนี่ยเราคิดไปเอง แล้วคุณจะเดินออกมา คุณกล้าที่จะเผชิญ คุณสู้ คุณเดินออกมาแล้วคุณจะได้รับข่าวสารที่ดีๆ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ในเดือนเมษาเนี่ย คุณจะได้รับโอกาสที่ดีๆ คุณจะได้พบปะผู้คน ทำให้ชีวิตของคุณได้เริ่มต้นใหม่ ประคับประคองชีวิตของคุณให้ตั้งสติและลุกขึ้นมานะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ โอกาสดีของคุณเข้ามาแล้วค่ะ ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่คุณแก้ทั้งหมดไม่หมดไม่สิ้นน่ะ มันจะแก้ได้ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จได้รับชัยชนะ ปัญหาทุกอย่างมันจะแก้ แล้วคุณจะเป็นคนที่มีเกียรติ คุณจะเป็นคนที่เป็นที่ยอมรับของผู้คน คุณจะมีคนที่เข้ามาให้ความสนใจคุณมากขึ้น คุณจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงขึ้นค่ะในเดือนเมษา จะเป็นที่ยอมรับและที่รู้จัก ครอบครัวคนรักของคุณก็จะอยู่เคียงข้างคุณ คอยให้กำลังใจคุณ คุณจะมีความสุขความสำเร็จขึ้นมาได้ในเดือนเมษายนนี้แน่นอนค่ะคุณมีน ขอให้คุณตั้งใจนะคะ ว่าคุณจะทำความดีและความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ แก้ไขปัญหา ปัญหานั้นเสร็จสิ้นไป ความสำเร็จ ความสุข สิ่งดีงามเข้ามาหาคุณค่ะ คุณจะได้รับความสุขความสำเร็จ มีคนเคียงข้างอยู่คุณเสมอค่ะ คุณอย่าทิ้งเขานะคะ อย่าทิ้งโอกาสดีๆที่เขาอยู่กับคุณ อย่าเพิกเฉย ให้หันหน้ามองกันแล้วคุยกัน รับรองค่ะ ว่าตัวคุณจะปรับความเข้าใจกันได้ อะไรที่เคยเข้าใจผิด มันจะเข้าใจกันดีขึ้นในเดือนเมษายนเนี้ย ชีวิตของคุณน่ะจะได้เริ่มต้นใหม่ คุณได้รับข่าวดีๆ และคุณจะประสบความสำเร็จ ถึงมีอุปสรรคเข้ามาไม่เป็นไรค่ะ อุปสรรคนั้นคุณแก้ได้ และในที่สุดคุณก็จะกลายเป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองว่าตัวคุณมีความสามารถมากพอ และคุณไม่เคยหนีปัญหา คุณไม่เคยที่จะ ไม่เคยที่จะทิ้งให้ใครมารับภาระแทนคุณ แต่เนื่องด้วยว่าโอกาสจังหวะมันไม่เหมาะสม คุณจึงเลือกที่จะหยุด แล้วก็ปล่อยให้ปัญหานั้นมันค่อยๆคลายลงไป ในเมื่อคุณแก้ได้ ปัญหานั้นจะคลี่คลายออกไป แล้วคุณก็พร้อมที่จะสู้และเผชิญ และในที่สุดคุณก็จะได้รับความสุขความสำเร็จ เงินทองก็จะเข้ามาค่ะ ครอบครัวก็จะได้พบหน้าพบตากัน ใครที่รู้สึกว่าห่างเหินกับครอบครัวก็กลับไปหาครอบครัวบ้างนะคะ คุณมีน และชีวิตคุณจะดีขึ้น คุณจะรู้ว่าความสุขมันอยู่ไม่ไกลตัวคุณเลย ขอให้คุณรักษาความดีไว้ให้ ให้อยู่กับคุณตลอดไปนะคะ คุณมีน เชื่อมั่นเถอะค่ะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว อันนี้ยังต้องย้ำค่ะ อย่าประมาท แล้วก็ตั้งสติในการใช้ชีวิต ขอให้คุณพบแต่ความดีมีความสุขนะคะ คุณมีน โชคลาภเงินทองจะเข้ามาหาคุณ ให้คุณมีความสุขความสำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ช่อง Apo Astro เจ็ดห้า จะได้ทำคลิปดีๆมาให้ชมกันอีก และเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรกันต่อไป ถ้าใครอยากดูส่วนตัวก็กด แอดไลน์เข้ามาค่ะ จะได้ดูส่วนตัวกัน ในส่วนนี้ Apo Astro Apo Astro เจ็ดห้า อยากให้คุณมีนไปทำบุญนะคะ ถ้าบริจาคเลือดได้ก็บริจาคนะคะ ทำทานให้กับคนยากไร้หรือปล่อยปลาก็ได้นะคะ ทำอะไรที่มันทำให้ชีวิตเราได้ถูกปลดปล่อย ชีวิตเราจะได้โล่งโปร่งสบาย แล้วก็มาสู่ความสุขความสำเร็จของครอบครัว ขอให้คนมีนทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิต มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ คุณมีน